สวัสดีครับ โชคนำชัยอะไหล่ยนต์ครับ วันนี้เราจะมาเปลี่ยนไส้กรองแอร์ในรถ Honda Civic FC FK นะครับ เริ่มแรกนะครับ Honda ทุกรุ่นนะครับ ไม่จำเป็นต้องเป็น Civic นะครับ วิธีการเปลี่ยนจะคล้ายๆกันครับ หลักการ pattern จะ เหมือนกันนะครับ ขั้นแรกนะครับ ถอดเก๊ะก่อนนะครับ โดยปกติแล้วนะครับไส้กรองแอร์ของ Honda เนี่ยจะอยู่หลังเก๊ะนะครับ จะอยู่หลังเก๊ะเก็บของฝั่งคนนั่ง วิธีการถอดเก๊ะเก็บของแทบทุกรุ่นนะครับ จะเป็นอย่างนี้ ยกขึ้นมาครับ ดันขึ้นไปด้านบน ในแนวดิ่งนะครับ นี่ครับ แค่นี้ สังเกตนะครับ จะมีขาตัวนี้อยู่นะครับ มันจะเป็น แกนล็อกตรงนี้นะครับ แกนล็อกตรงนี้ เราก็แค่ถอนมันออกมา ถอนออกมาแนวนี้นะครับเนี่ยดึงออกมาปึ๊บแค่นี้นะครับ ตัวขาล็อกก็จะหลุดออกมาสองขา ทีนี้เรามาดูไส้กรองแอร์กันบ้างนะไส้กรองแอร์จะอยู่ตรงตำแหน่งด้านในเก๊ะนะครับ หลังเก๊ะจะมีตัวนี้อยู่นะครับ จะเป็นเขี้ยวล็อกนะครับ เป็นเขี้ยวล็อก วิธีการถอดเขี้ยวล็อกนะครับ อย่าดันไปทางนี้นะครับ ให้ใช้การกดนะครับ กด นี่ครับ กดคือบีบมันนะครับ บีบมันเข้าไป นี่นะครับ บีบมันเข้าไป บีบแล้วก็ดึงออกมานะครับ แค่นี้เอง หลุดออกมาแล้วนะครับ ด้านในก็จะเป็นไส้กรองแอร์นะครับ เราก็ดึงออกมา ฝุ่นเคลอะเลยนะครับ อันนี้ คือฝุ่นไส้กรองแอร์อันเดิมนะครับ วันนี้นะครับเรามาดูไส้กรองแอร์อันใหม่นะครับ ยี่ห้อไซตามะ ตัวนี้เป็นรุ่น คาร์บอนนะครับ เป็นแบบคาร์บอนช่วยกรองกลิ่นนะครับ เรามาเปิดกันดูนะครับ ตรงนี้นะครับก็จะมีคู่มือ ตัวนี้จะเป็นด้านฝั่งคาร์บอนนะครับ จะเป็นสีออกเทาๆดำๆนะครับ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นอีกชั้นหนึ่งนะครับ คือกรองก็จะมีแยกชั้นคาร์บอนกับชั้นธรรมดา ขอบจะเป็นฟองน้ำนะครับ เพิ่มความแน่นในการติด ถ้าเปรียบเทียบกับไส้กรองเดิมนะครับ สังเกตดูจะพบว่าเนื้อกรองเนี่ย ปริมาณเนื้อกรองมีมากกว่า กระดาษกรองเนี่ยมีมากกว่าเยอะมาก เพราะฉะนั้นมันจะทำให้พื้นที่หน้าตัด ถ้าเราคลี่ออกมากลางแผ่นนี้ออกมาเนี่ย ตัดตรงนี้แล้วกางแผ่นออกมา กระดาษจะมีการกรองได้ดีกว่านะครับ แล้วก็ใส่กลับเข้าไปในแบบเดิม สังเกตนะครับ จะมีตัวฟอนต์เขียนอยู่นะครับ แล้วก็หัน ให้อ่านออกนะครับ ก็จะคือฝั่งนี้ นะครับ เวลาลมมาก็จะเจอกับฝั่งนี้ก่อนนะครับ ใส่กลับเข้าไปช่องเดิม กดไปดันไปให้สุดนะครับ แล้วเราก็ปิดฝา ในส่วนของฝาปิดกรองแอร์นะครับ ตอนเราใส่กลับเข้าไปนะครับ ถ้าเราจำไม่ได้ว่าตอนออกมามันอยู่ฝั่งนี้หรือฝั่งนี้นะครับ ให้เราดูตัวหนังสือเป็นหลักนะครับ ตัวหนังสือภาษาอังกฤษเขียนว่า air flow ให้อย่าให้มันกลับหัวนะครับ ให้มันอ่านออกเป็นแนวที่เราอ่านออกนะครับ แล้วเราก็ใส่กลับเข้าไปดังเดิมนะครับ ลองดูกิ๊บล็อกดีๆนะครับ คลิปล็อกให้ตรง แล้วก็กดไปได้เลย นะครับ สังเกตจะได้ยินเสียงแป๊กแป๊กก็คือแป๊กแรกในฝั่งนี้ อีกแป๊กหนึ่งก็ฝั่งนี้ อันนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้น กลับมาที่เก๊ะ หลังจากที่เราใส่ฝาปิดกรองแอร์เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ใส่เก๊ะคืนดังเดิมนะครับ วิธีการใส่เก๊ะก็เหมือนกับตอนที่เราถอดนะครับ ตอนถอดเราดึงขึ้น ตอนใส่กลับเราก็ดันลงเข้าไปนะครับ อย่างนี้นะฮะ ที่ผมบอก ตัวข้อต่อมันนะครับ ตอนใส่กลับเราก็ดันกลับเข้าไปในลักษณะเดิม เราดึงขึ้นลักษณะนี้เราก็ใส่กลับลักษณะนี้ จบ เสร็จเรียบร้อยนะครับ หลักการคือเอาออกแบบไหนใส่กลับแบบนั้นนะครับ เรียบร้อยนะครับ ของเดิมแล้วก็เก็บใส่ กล่องให้เรียบร้อยนะครับ แล้วก็นำไปทิ้งใน ที่ที่เหมาะสมนะครับ เพราะว่ามีฝุ่นและเชื้อราอยู่ในนี้นะครับ ของเก่า เก็บให้เรียบร้อยนะครับ ครับวันนี้ช่องนำชัยอะไหล่ยนต์ขอลาไปก่อนฝากไว้กับสาระดีๆ ใครมีคำถามหรือสงสัยอะไรคอมเมนต์มาได้เลยครับ สวัสดีครับ